เลยท่าได้เลยนะ โอ้ มาอย่างนี้ท่ายากก็มีกับเขานะบอกให้เลย <laughs> เอาก็เอาละค่ะ เขาบอกอืมเอาก็เอา เอาเมื่อไรล่ะคะ เมื่อไรอยากจะแวะมาเอา ชื่อเพลงเปล่า อืมเอาก็เอาวะสันเอาเมื่อไรล่ะคะ เอาเมื่อไรล่ะคะ เอาเมื่อไรดีล่ะ <laughs> ชื่อเพลงเอาเมื่อไหร่ดีล่ะ <laughs> เต็มเต็ม วันนี้พอดี เยอะไปนิดนึง อืม โดบ <laughs> โอเค